3 วิธีชะลอไตเสื่อมนะข้อ 1 รู้ค่าไตแล้วก็รู้โรคร่วม รู้สาเหตุที่ทำให้ไตเราเสื่อมทำไมไตเราถึงเสื่อมได้ อันดับแรกเลยค่าไตที่ควรจะรู้ 3 ค่าหลักๆ ก็คือ BUN ครีเอตินีนแล้วก็ GFR ค่ะ ที่เรารู้ BUN เราจะได้รู้ว่าเราทานโปรตีนได้มากน้อยแค่ไหนยังไง การที่เรารู้ครีเอตินีน ครีเอตินีนจะไปคำนวณเป็น GFR หรือว่าค่าอัตราการกรองของไต เราจะรู้ว่าไตระยะที่เท่าไหร่จากค่า GFR นี่แหละค่ะ โดยที่โรคไตไตเสื่อมไตวายเรื้อรังแบ่งเป็น 5 ระยะ ระยะ 1 ระยะ 2 ระยะ 3 แบ่งเป็น 2 ช่วงค่ะ คือ 3A กับ 3B แล้วก็ระยะ 4 ระยะ 5 ถ้าท่านไหนที่มีค่า GFR มากกว่าเท่ากับ 90 คือระยะ 1 ค่า GFR 60-89 ระยะ 2 ระยะ 3A ค่า GFR ที่ 45-59 ระยะ 3B ค่า GFR ที่ 30-44 ค่ะ ระยะที่ 4 ค่า GFR ที่ 15-29 แล้วก็ระยะที่ 5 ค่า GFR จะน้อยกว่า 15 แล้วเพื่อนท่านไหนที่รู้ค่า GFR นะคะ แล้วก็ไม่มั่นใจไม่เข้าใจว่าอยู่ระยะไหน ลองพิมพ์คอมเมนต์ให้รดาได้นะคะว่าท่านมีค่า GFR เท่าไหร่ ท่านไหนที่ไม่รู้ค่า GFR คอมเมนต์ค่าครีเอตินีนมาแล้วใช้การคำนวณ การคำนวณค่า GFR หรือว่าค่าอัตราการกรองของไต ต้องใช้ค่าครีเอตินีน ใช้อายุแล้วก็ใช้เพศค่ะ แล้วก็เราก็ไปคำนวณตามสูตรสำเร็จนะคะ แต่เพื่อนๆที่ไหนนะไม่มั่นใจว่าคำนวณยังไงแล้วจะแปลผลยังไง ก็สามารถที่จะคอมเมนต์ให้รดาได้นะคะที่เราต้องรู้อีกก็คือโรคร่วมของเราคืออะไร โรคต้นเหตุของเราคืออะไร เป็นเบาหวานไขมันความดันไหม มียูริกสูงไหมนะคะ หรือว่าเป็นกลุ่ม SLE ลงไต หรือไตอักเสบเราก็จะได้เข้าใจว่าเราจะดูแลกลุ่มโรคร่วมของเรายังไง ในส่วนของโรคร่วมก็ต้องรู้ผลตรวจด้วยนะคะ ค่าเบาหวานน้ำตาลสูงสูงเท่าไหร่ ค่าความดันเท่าไหร่ ค่าไขมันเท่าไหร่ ต้องเข้าใจ เราถึงจะดูแลได้ถูกต้อง คุมอาหารได้ถูกต้อง ถ้าเราคุมอาหารได้ถูกต้อง ค่าต่างๆ ก็สามารถดีขึ้นได้นะคะ เพื่อนๆท่านไหนที่อยู่ไตระยะ 1 ถึงระยะ 3A จะดีขึ้นได้เร็วนะ ระยะ 3B ระยะ 4 ระยะ 5 อาจจะใช้เวลานิดนึง แต่ก็มีโอกาสที่จะฟื้นฟูได้ค่ะ อย่ารอให้ค่าไตไปอยู่ในระยะ 5 ก่อน หรือว่าอย่ารอให้คุณหมอบอกว่าเตรียมตัวฟอกไตก่อนนะคะ เราก็มีสิทธิ์เสมอขอให้เราทำความเข้าใจนะคะ ข้อที่ 2 เราก็ต้องศึกษาอาหารโรคไตเราเป็นไตระยะนี้เราจะดูแลยังไง เราทานอาหารอะไรได้บ้าง อาหารอะไรที่ควรจะงด อาหารอะไรที่ควรจะลดปริมาณลง เราจะเข้าใจจากผลตรวจนี่แหละค่ะ ในส่วนของผลตรวจนะคะ ถ้าเกิดว่าใครมีผลตรวจยิ่งเยอะยิ่งดี โดยเฉพาะไตระยะ 4 ระยะ 5 ถ้ารู้ค่าโซเดียมฟอสฟอรัสโพแทสเซียมด้วยก็จะดีค่ะ จะได้ดูแลเรื่องของอาหารถูกต้องจะปรุงเท่าไหร่ ผักผลไม้จะทานยังไงนะคะ ตรงนี้จะดีมากเลย มีผลตรวจยิ่งเยอะยิ่งดี เพื่อนๆที่ส่งผลตรวจให้รดานะ ถ้าเกิดว่ามีผลตรวจอยู่ในมือส่งมาได้ทั้งหมดเลยค่ะรดาจะช่วยดูให้แล้วก็แนะนำให้นะคะ ถ้าเราเข้าใจผลตรวจแล้ว เราก็จะเข้าใจว่าเราจะจัดการอาหารยังไง ให้สอดคล้องกับผลตรวจของเรา แต่ละท่านไม่เหมือนกันเลยนะคะ อย่าบอกว่าท่านอยู่ไตระยะ 1 ระยะ 2 หรือว่าระยะ 3A จะไปทานเหมือนระยะ 5 ก็ไม่ใช่ค่ะ จะทำให้ค่าเกลือแร่ของท่านต่ำได้เหมือนกันนะคะนั้นทานให้เหมาะสมกับผลเลือดของตัวท่านเอง ให้เหมาะสมกับค่าไตของท่านเองนะคะ ข้อที่ 3 หาหมอตามนัด แล้วก็ขอผลตรวจมาด้วยทุกครั้งค่ะ เพื่อนๆอย่าเบี้ยวหมอ เพราะว่าการที่เราหาหมอเราจะได้เข้าใจด้วยนะคะว่าผลตรวจของเราเป็นยังไง แล้วสามารถที่จะลดยาได้ไหม ให้คุณหมอปรับยาให้ได้ คุยกับคุณหมอได้ค่ะ ถ้าเราอ่ะไม่ไปหาหมอเลย เราไม่ไปหาหมอเลย เราก็จะไม่เข้าใจความคืบหน้าของตัวเอง หรือว่าผลตรวจของตัวเองในรอบ 3 เดือน 6 เดือน และที่สำคัญเลย การที่มีใบผลตรวจจะได้ชัดเจน เข้าใจ แม่นยำ ถ้าเกิดว่าเราจะไปปรึกษาเพื่อนนะคะ หรือว่าปรึกษาผู้รู้ หรือว่าเพื่อนๆเองอยากจะให้รดาดู การที่มีใบผลตรวจ การสื่อสารก็จะดีมากขึ้น เราจะได้เข้าใจมากขึ้นนะคะว่าผลตรวจของเพื่อนนั้นเป็นยังไง ก็จะแนะนำได้เหมาะสม นั้นผลตรวจสำคัญมากๆ ผลตรวจขอได้นะคะ ถ้าเราสามารถดูผลตรวจจากแอปพลิเคชันก็ไม่ต้องเกรงใจ หรือว่าไม่ต้องกลัวที่จะไปขอหมอว่าขอปริ้นใบผลตรวจด้วย บางท่านก็ไม่กล้าขอ ถ้าเพื่อนๆได้ไปพบคุณหมอสอบถามด้วยนะคะ สอบถามเจ้าหน้าที่โรงพยาบาล หรือว่าพยาบาลที่ท่านเจอว่าในโรงพยาบาลนั้นๆ สามารถดูผลตรวจจากแอปพลิเคชันได้ไหม แล้วเจ้าหน้าที่ก็จะบอกเรานะคะ ว่าจะเข้าแบบไหนยังไงนะคะ เพื่อนๆท่านไหนอยากให้เราช่วยดูผลตรวจ ถ่ายรูปใบผลตรวจชัดๆ แล้วก็ส่งมาได้ ใครที่ดูจากแอปพลิเคชันได้ก็แคปหน้าจอส่งมานะคะ